สวัสดีครับนักเรียน วันนี้ครูจะมา พูดคุยอธิบาย ความปลอดภัยเกี่ยวกับงานเชื่อม ของงานเชื่อมไฟฟ้า นะครับ ลักษณะความปลอดภัยของงานเชื่อมไฟฟ้า ที่เราควรรู้กันนะครับ ก็คือ มีอยู่สาม สามหลัก นะครับ ก็คือ ความปลอดภัย พื้นที่ นะที่เรามาฝึก มาปฏิบัติงานกัน สอง ความปลอดภัย กับ ตัวเรา นะครับว่า มีความพร้อม ที่จะฝึกปฏิบัติมากน้อยขนาดไหนยังไง อันที่สามนะครับก็คือความปลอดภัยกับเครื่องมืออุปกรณ์ ที่เราจะนำมา แล้วก็เรียนรู้เครื่องมืออุปกรณ์นั้น นะครับว่า เรา มีความคุ้นเคยคุ้นชินกับเครื่องมืออุปกรณ์นั้น มากน้อยขนาดไหน ลักษณะโดยทั่วไปของความปลอดภัยนะครับ ของงานเชื่อม ไฟฟ้านะครับก็คือ หลักแรกเลย นะครับเราต้องมีทักษะก่อนเรื่อง ความ ปลอดภัยมีทักษะเรื่อง การใช้ เครื่องมืออุปกรณ์ อย่างน้อยก็ต้องเบื้องต้น นะครับศึกษาเบื้องต้นเรียนรู้เบื้องต้นมาก่อน นะครับพร้อมที่จะใช้เครื่องมืออุปกรณ์นั้น นะครับให้ ให้ครบถ้วน ให้เกิดทักษะ ให้เกิดความชำนาญ นะครับอันนี้เป็นอะไรที่ สายช่างโดยทั่วไปแล้ว ยังไม่เน้น นะครับยังไม่เน้นหนักเท่าไหร่ อันนี้แหละครับเป็นจุดด้อย ของสายงานเชื่อม นะครับถ้าเรามีความคุ้นเคยคุ้นชินกับเครื่องมืออุปกรณ์นั้น นะครับการฝึกการปฏิบัติงานนั้นก็ จะทำได้ง่าย แล้วก็ จะได้ชิ้นงานหรือผลงานออกมาได้ดี นะครับดังนั้น หลักสามอย่างนะครับหนึ่งดูแลพื้นที่ สอง สองก็คือร่างกายเราแล้วก็ที่สามก็คือการการคุ้นเคยคุ้นชินกับเครื่องมืออุปกรณ์ เครื่องมืออุปกรณ์ ในการที่เราจะศึกษา เกี่ยวกับการฝึกการปฏิบัติงาน ในงานเชื่อมไฟฟ้านั้นนะครับ หลักแรกเลยนะก็คือเราต้องคำนึงถึงเรื่องความปลอดภัย นะครับ ความปลอดภัยยังไง ทำไมเราต้องเรียนรู้ นะครับอันนี้ก็คือ ฝึกฝึกเกิดทักษะเกิดความชำนาญมากขึ้นนะครับเราก็ได้ ได้ความรู้แล้ว นะได้ผลงานแล้ว แต่ ร่างกายเราไม่ปลอดภัยอันนี้ก็คือเป็นอะไรที่ ไม่คุ้ม นะครับถ้าเราฝึกปฏิบัติแล้ว เกิดทักษะแล้วอะไรแล้วแล้วปลอดภัยอันนี้ถือว่าสายช่างถือว่าเราได้กำไร นะครับดังนั้น ความปลอดภัยนี้เป็นสิ่งที่ จำเป็นเป็นสิ่งที่ เราต้องเรียนรู้กัน นะครับเรามา ฝึกมาความรู้เกิดทักษะ นะเกิดความชำนาญเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็คือ ผู้รู้ผู้เรียนผู้ศึกษา นะครับอันนี้ก็ มาเล่าสู่ให้เราฟังนะครับอันนี้ก็ เรา เชื่อมไฟฟ้านะครับ เราก็ต้องรู้ว่า เครื่องมืออุปกรณ์ เครื่องเชื่อม นะหลักแรกเลยสิ่งที่สำคัญนะครับก็คือเครื่องเชื่อมเป็นลักษณะแบบไหน นะครับเครื่องเชื่อมเป็น เอ ซี เครื่องเชื่อมเป็น ดี ซี นะครับแล้วก็เราก็ต้องวิเคราะห์ออกได้ว่าวัสดุอุปกรณ์ที่เรามาเชื่อม มาฝึกมาปฏิบัติปฏิบัติงานนั้น นะครับเป็น ลักษณะโลหะแบบไหน นะครับเรา ได้ข้อมูลตรงนี้เรียบร้อยแล้วเราก็มาเตรียม นะว่าเราจะฝึกปฏิบัติแบบไหนพร้อมทั้ง ความปลอดภัย นะครับความปลอดภัยของตัวเรา ความปลอดภัยของพื้นที่ นะครับ นะไม่มีวัสดุไวไฟ ติดไฟง่าย นะครับ ดังที่ครูจะให้ดูในในในการ์ตูนนะรูปภาพการ์ตูนที่ เรา อาจจะเผลอเลออาจจะ พลาดอาจจะไม่คาดคิด นะครับอันนี้ก็ หลักแรกเลยนะเป็นเป็นเบื้องต้น นะครับอันนี้ก็ เป็นอะไรที่ เราอย่าละเลย นะแล้วก็ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหน หรือเกี่ยวกับความปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัยตรงไหน นะก็หลักแรกเลยก็ครูผู้สอน หรือผู้รู้ มาถาม มาอธิบายมาบอกก่อนว่าใช้แบบไหนยังไงบ้าง นะครับอันนี้ก็ ขึ้นอยู่กับ พื้นที่ตัวเราแล้วก็เครื่องมืออุปกรณ์สามส่วนสามอย่าง